ฉลองเปิดร้านใหม่ บ้านทองคำเยาวราช ศูนย์รวมทองคำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี มีแบบลวดลายให้เลือกมากมาย ทั้งทองรูปพรรณและทองคำแท่ง น้ำหนักทองได้มาตรฐาน บ้านทองคำเยาวราชยังรับซื้อทองเก่า และรับจำนำทองในราคาที่สูง อีกทั้งยังรับเลี่ยมกรอบพระรอรับได้เลย และรับงานสั่งทำทุกชนิด คิดจะซื้อทองครั้งใด นึกถึงบ้านทองคำเยาวราช คุณจะมีแต่ความพึงพอใจ ร้านตั้งอยู่ใจกลางเมือง ตลาดศูนย์การค้าผาสุกถนนตรงเข้าห้างกนกการ อย่าลืมซื้อทองครั้งใดต้องไปบ้านทองคำเยาวราช ใหญ่ที่สุด บริการดีที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี และทางร้านยังให้บริการออมทอง มีเงินน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของทองได้ แถมฟรีค่าแรงที่นี่ที่เดียว บ้านทองคำเยาวราชเท่านั้น เราให้คุณได้ทุกความต้องการ ทองคำดีมีคุณค่า บ้านทองคำเยาวราช ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี
แคว้นโบราณสืบตำนาน
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
รักบ้านรักธานินปกป้องฐานรัก
NT SME Pro Pack อินเทอร์เน็ตธุรกิจ SME เต็มสปีด ความเร็ว 1000/200 เพียงเดือนละ 599 บาท ฟรี เลือกได้ 1 บริการเสริม โทรฟรี 700 บาทต่อเดือน ซิมเน็ตท่อใช้เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด พร้อมโทรฟรี พื้นที่เก็บข้อมูล 100 จิก คลิกเลย www.ntplc.co.th
พลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมคณะเดินทางตรวจเยี่ยมมอบสิ่งของให้ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีพลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกพัศวีเรืองผู้รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพันตำรวจเอกเศรษฐศิรินิพยะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์มายังกองร้อยตชด134ก่อนจะเดินทางต่อด้วยรถยนต์มายังสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีโดยมีพันตำรวจเอกธนกรรอดเรืองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีและข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีให้การต้อนรับในโอกาสนี้พลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัยได้มอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาพร้อมทั้งมอบนโยบายในเรื่องการป้องกันปราบปรามปัญหายาเสพติดข้ามชาติอาวุธปืนเถื่อนและปัญหาแรงงานต่างด้าวตามนโยบายของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนื่องจากสังขละบุรีมีพื้นที่ติดชายแดนเมียนมาและเป็นเส้นทางสำคัญในการลำเลียงยาเสพติดและแรงงานต่างด้าวเข้ามาในประเทศจึงขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถและขอความร่วมมือไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือหาประโยชน์จากเรื่องดังกล่าวเนื่องจากเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายโดยหากพบว่าเจ้าหน้าที่คนไหนเข้าไปช่วยเหลือหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวจะดำเนินการลงโทษทั้งทางวินัยและอาญาส่วนในเรื่องการทำงานหากมีปัญหาขอให้บอกผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นพร้อมที่จะช่วยเหลือและสนับสนุนต่อจากนั้นคณะจึงได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารอสตมและตชดประจำจุดตรวจความมั่นคงบ้านน้ำเกิกพร้อมมอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ก่อนจะเดินทางต่อไปบริเวณจุดผ่อนปรนทางการค้าและท่องเที่ยวด่านพระเจดีย์3องค์พร้อมทั้งรับฟังรายงานสถานการณ์ชายแดนจากทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าประจำด่านเจดีย์3องค์ที่พบว่าขณะที่ในพื้นที่เมืองพญาตองซูประเทศเมียนมาภายหลังจากมีการปะทะกันระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA ที่ฐานพญาดองและเหตุการณ์ที่เครื่องบินรบเมียนมาทิ้งระเบิดในพื้นที่บก.พลน.6 ของ KNLA ในพื้นที่บ้านแม่กะสะห่างจากชายแดน 10 กิโลเมตรจนเป็นเหตุให้วัดแม่กะสะถูกเพลิงไหม้เสียหายประชาชนต้องอพยพหนีออกจากหมู่บ้านจนถึงวันนี้สถานการณ์ในพญาตองซูยังไม่กลับเข้าสู่สภาวะปกติทางการเมียนมาประกาศปิดทางเข้าออกบริเวณหน้าด่านตม.
ด่านไม้กระดก ขณะที่การนำเข้าและส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตยังคงอนุญาตให้มีการนำเข้าส่งออกตามปกติในช่องประตูสังกะสีซอยเกษตร1ในโอกาสนี้ได้มอบนโยบายให้เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยวพร้อมเน้นย้ำให้เฝ้าระวังการกระทำผิดกฎหมายเช่นการขนยาเสพติดแรงงานต่างด้าวการโจรกรรมรถยนต์ส่งขายประเทศเพื่อนบ้านการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดก่อนจะเดินพบปะผู้ประกอบการร้านค้าบริเวณรอบๆด่านเจดีย์3องค์รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวก่อนเดินทางกลับ วันที่ 21 ตุลาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณพื้นที่บ้านหม่องกระแทะตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจศรีสวัสดิ์ได้รับแจ้งจากทางผู้ใหญ่บ้านว่าเกิดเหตุช้างป่าได้ทำร้ายชาวบ้านที่ออกไปหาของป่าเสียชีวิตหลังจากรับแจ้งจึงได้รุดไปยังที่เกิดเหตุในที่เกิดเหตุพบศพทราบชื่อนายบัวขาวสีแก้วอายุ 50 ปีอยู่บ้านเลขที่ 6/6 หมู่ที่ 5 บ้านหม่องกระแทะตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบร่องรอยเท้าของช้างป่ารอบๆบริเวณจุดเกิดเหตุสภาพศพผู้เสียชีวิตนอนคว่ำหน้าผู้เสียชีวิตยังคงสวมเสื้ออยู่ส่วนท่อนล่างไม่พบกางเกงของผู้เสียชีวิตเบื้องต้นคาดว่าน่าจะถูกช้างป่าได้ใช้งวงจับแล้วฟาดกับพื้นจนกางเกงได้หลุดออกจากร่างไปตกอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุส่วนช้างที่ก่อเหตุได้หลบหนีไปก่อนเจ้าหน้าที่ไปถึงนายวสันต์สุนจิรัตน์กำนันตำบลช่องสะดาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาช้างป่าภาคตะวันตกแจ้งว่าการเสียชีวิตของชาวบ้านหมู่ที่ 5 บ้านหม่องกระแทะตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งตนเองได้ทราบจากชาวบ้านเข้าไปหาเห็ดในไร่บริเวณใต้แนวสายไฟฟ้าแรงสูงเพื่อนำมาประกอบอาหารยังชีพตนและคนในครอบครัวแล้วได้ถูกช้างป่าทำร้ายจนเสียชีวิตญาติและกู้ภัยได้นำร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลท่ากระดานเพื่อนำสู่ขั้นตอนการตรวจพิสูจน์ของแพทย์และทางญาติไม่ติดใจเอาความจึงมอบศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนายวสันต์สุนจิรัตน์กำนันตำบลช่องสะเดาได้กล่าวเพิ่มเติมว่าฝากเตือนประชาชนในพื้นที่ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนหากเข้าไปหาของป่าทุกคนต้องใช้ความระมัดระวังเนื่องจากปัญหาช้างป่าได้ลงมาหาอาหารในระยะนี้อย่างต่อเนื่องหากชาวบ้านไม่ใช้ความระมัดระวังอาจจะถูกช้างป่าทำร้ายได้อย่างเช่นรายนี้และปัญหาช้างป่าทำร้ายชาวบ้านเสียชีวิตก็มีมาอย่างต่อเนื่องตนเองก็ได้เฝ้าติดตามและร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูแลแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างต่อเนื่องไม่ใช่แค่ทำร้ายชาวบ้านเสียชีวิตแต่ช้างป่ายังเดินเข้ามายังหมู่บ้านเข้ามาทำลายพืชไร่ของชาวบ้านเสียหายเป็นจำนวนมากต่อเนื่องมาตลอดแม้ตนเองจะจัดตั้งชาวบ้านเฝ้าติดตามช้างป่ามาอย่างต่อเนื่องแต่ไม่สามารถหยุดพฤติกรรมช้างป่าเหล่านี้ได้จึงฝากวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ลงมาดูแลแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างจริงจังต่อไปวันที่ 22 ตุลาคม 2565 เวลา 12:20 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันตำรวจโทมณีพัฒน์เพ็งเกร็ดพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรลาดย่าได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุหมู่บริเวณถนนสายลาดย่าศรีสวัสดิ์ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 37+700 หมู่ที่ 2 บ้านท่ามะนาว ตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากรับแจ้งจึงรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะฟอร์ดสีดำแบบแคป ด้านหลังติดลูกกรงเหล็ก จอดตะแคงหมายเลขทะเบียนบใบไม้ฉอชิง 6927 อำนาจเจริญ ส่วนผู้บาดเจ็บทางมูลนิธิพิทักษ์การได้ช่วยลำเลียงส่งโรงพยาบาลพหลพลพยเสนาไปทั้งหมดแล้ว มีทั้งชายหญิงและเด็กรวมจำนวน 13 ราย จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งลงเขา คนขับอาจจะไม่ชำนาญเส้นทางทำให้รถเกิดเสียหลักพลิกคว่ำจากจุดเกิดเหตุไปตกอยู่ริมถนน มีร่องรอยเบรกแล้วชิ้นส่วนของตัวรถได้ขูดกับผิวถนน มีระยะทางเกือบ 500 เมตร และโชคดีที่รถไม่ได้ตกลงไปยังคลองทางไหลน้ำที่ลึกมาก ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมมากกว่านี้ คงไม่แค่เจ็บทั้งคันเช่นนี้แน่นอน เพราะก่อนหน้านี้เคยเกิดแล้วทำให้มีผู้เสียชีวิต จากการสอบถามรถยนต์ที่แล่นสวนทางกันแจ้งว่ารถคันดังกล่าวกำลังมุ่งหน้าลงมาจากตัวอำเภอศรีสวัสดิ์ส่วนตนเองกำลังเดินทางไปท่องเที่ยวในอำเภอศรีสวัสดิ์พบเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตา มีคนตกลงมานอนเกลื่อนถนน ตนจึงจอดรถลงมา พบผู้บาดเจ็บร้องขอความช่วยเหลือกันระงม ช่วยเหลือด้วยการแจ้งไปยังสถานีตำรวจภูธรลาดย่าและมูลนิธิพิทักษ์การใกล้เคียง ได้รุดไปช่วยเหลือลำเลียงทั้งหมดส่งโรงพยาบาลส่วนเพื่อนที่ไปด้วยแต่รถอีกคันขับตามหลังมาแจ้งว่าตนเองกับรถคันที่เกิดเหตุได้ออกจากที่พักจากแพในอำเภอศรีสวัสดิ์กำลังมุ่งหน้ากลับไปยังจังหวัดสมุทรสาครซึ่งรถคันเกิดเหตุได้ออกมาก่อนส่วนรถของตนได้ตามมาทีหลังแล้วมาพบว่าเกิดอุบัติเหตุเบื้องต้นได้รับแจ้งจากผู้มากับรถคันเกิดอุบัติเหตุว่าเกิดจากการหลบสุนัขจึงเกิดพลิกคว่ำจากนั้นจึงได้ช่วยเหลือเก็บสิ่งของและผู้บาดเจ็บที่กระจายเกลื่อนถนนและเหตุการณ์นี้ทำให้ถนนเส้นลาดย่าศรีสวัสดิ์ทั้งขาขึ้นขาล่องติดกันยาวหลายกิโลเมตรไม่สามารถผ่านได้เนื่องจากถนนเส้นนี้เป็นเลนเดียวแล่นสวนกันเท่านั้นสำหรับสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังอยู่ระหว่างการสอบสวนส่วนคนขับก็ยังไม่ทราบเป็นใครเนื่องจากทั้งหมดบาดเจ็บต้องรอให้มีการสอบสวนผู้บาดเจ็บอีกครั้งและทราบว่ารถคันดังกล่าวได้มีประกันชั้นหนึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้เสาข้างทางโค้งของทางราชการหักล้มไป1ต้นล่าสุดรับแจ้งว่า1ใน13รายที่ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงมีอาการสาหัส1รายแพทย์กำลังเร่งช่วยเหลือกกต.กลางลงพื้นที่จังหวัดกาญดูการเตรียมพร้อมเลือกตั้งสสฝากเตือนผู้จะสมัครลงเลือกตั้งให้พึงระมัดระวังอาจเข้าข่ายความผิดกฎหมายเลือกตั้งวันที่ 21 ตุลาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าดร.ธิติเชษฐ์ นุชนาถกรรมการการเลือกตั้งพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีตรวจเยี่ยมและรับฟังข้อมูลปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานและการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนายสรัญยูอาทิตยสรัญญากรผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีนายนิรันดร์บุญราชพนักงานการเลือกตั้งชำนาญการพิเศษนายฤทธิรงค์แก่นจันทร์หัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนสอบสวนและพรรคการเมือง นายธนกฤษสนองสิทธิ์นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ นายจิตติพลประดิษฐ์พันธ์พนักงานการเลือกตั้งชำนาญการ นายธนวัฒน์ประสมศักดิ์พนักงานการเลือกตั้งชำนาญการ และพนักงานเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับสำหรับคณะที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมและรับฟังข้อมูลปัญหาอุปสรรค มีดร.ธิติเชษฐ์นุชนาถกรรมการการเลือกตั้ง นายปรีชาเอื้ออนันทนกุลที่ปรึกษาประจำกรรมการการเลือกตั้งนายภูมิพิทักษ์กองแก้วพนักงานตามสัญญาจ้าง นางสาวธัญธรชีวเลิศรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการกรรมการการเลือกตั้ง 6 นางสาวสุทธิมาเชื้อไทย หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการสำนักสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัย 3 นางสาวออนิชาแสงสอนผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกและเข้าร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี โดยการประชุมครั้งนี้ใช้เวลาเกือบ 3 ชั่วโมง เบื้องต้นทราบว่ากาญจนบุรีเป็นพื้นที่ติดชายแดน บางหน่วยต้องใช้เรือและเฮลิคอปเตอร์ในการขนหีบบัตรไปให้ประชาชนใช้สิทธิ์ลงคะแนน นับว่าเป็นพื้นที่แห่งหนึ่งที่ยากลำบากมากพอสมควร โอกาสนี้ ดร.ธิติเชษฐ์นุชนาถกรรมการการเลือกตั้ง ได้กล่าวว่าการลงพื้นที่เพื่อทำการซักซ้อมในการที่จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งไม่ทราบว่าจะเกิดการเลือกตั้งเมื่อใด เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของเรามีการเตรียมความพร้อม รวมถึงการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับทราบในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะการแบ่งเขตเลือกตั้งตามจังหวัดต่างๆ ได้จัดเตรียมไว้ทั้งหมด แต่ต้องรอเสนอให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อจะได้วางรูปแบบในแต่ละจังหวัดได้เสนอรูปแบบไป การลงพื้นที่ครั้งนี้ได้กำชับเป็นพิเศษคือการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบ รู้ถึงสิทธิและหน้าที่ โดยเฉพาะการซื้อสิทธิ์ขายเสียงของนักการเมือง เราคงต้องปรามไม่ให้เกิดขึ้น เราจะบอกให้ประชาชนได้ทราบถึงสิทธิและหน้าที่ของตนเอง จะมีผลต่อการเลือกตั้งในครั้งที่กำลังจะมาถึง หากมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง หากกกต.จับได้ก็จะดำเนินการอย่างเฉียบขาดทุกรายไป ไม่มียกเว้น และย้ำว่าช่วงนี้เป็นช่วงการอยู่ในระยะ 180 วัน อันตรายพรรคการเมืองไม่สามารถดำเนินการใดๆ โดยเฉพาะการแจกสิ่งของ หรือช่วยเหลือในเรื่องหนึ่งเรื่องใด โดยเฉพาะให้พึงระมัดระวังในการให้ทรัพย์สินไม่สามารถดำเนินการได้ ซึ่งในช่วงนี้เป็นฤดูการทอดกฐินผ้าป่าที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ เรื่องนี้ไปได้ทั้งงานศพ แต่ต้องหลีกเลี่ยงการให้เงินช่วยเหลือไม่สามารถทำได้ ต้องพึงระมัดระวังอย่างมาก เพราะหากทางกกต.ทราบก็จะดำเนินคดีอย่างเฉียบพลัน ส่วนโทษหากมีการฝ่าฝืน อาจจะต้องมีการเพิกถอนในการลงรับสมัครเลือกตั้ง รวมถึงสิทธิรับสมัครการเลือกตั้งได้ จึงขอฝากย้ำเตือนผู้ที่จะลงสมัครควรระมัดระวัง
พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ วันนี้กกต.ผมเองนะครับผมก็มาตรวจดูพื้นที่นะครับในจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อที่จะซักซ้อมความเข้าใจในการที่จะเตรียมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่าจะเกิดขึ้นภายในกี่เดือนนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับแต่ว่าเราต้องการที่จะให้สำนักงานและเจ้าหน้าที่ของเราเตรียมความพร้อมรวมทั้งการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบรับรู้นะครับถึงการเลือกตั้งที่จะ มีมาในครั้งนี้แล้วก็ สำนักงานตอนนี้ณขณะนี้ก็มีความเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็มีความพร้อมที่จะจัดการเลือกตั้งการแบ่งเขตเลือกตั้งสำหรับจังหวัดต่างๆก็บัดนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่จะต้องรอเสนอคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อจะพิจารณาตามรูปแบบที่แต่ละจังหวัดเสนอไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ การกำชับเป็นพิเศษก็คือว่าจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้ถึงสิทธิและหน้าที่นะครับแล้วก็ การซื้อเสียงนะครับของนักการเมือง ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เราก็คงจะต้องปรามไม่ให้มีการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงแล้วก็เราจะบอกถึงสิทธิและหน้าที่ของประชาชนนะครับที่จะมีผลต่อการเลือกตั้งในครั้งหน้าถ้าหากว่า มีการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตแล้วก็การซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ นักการเมืองที่มีการซื้อเสียงกกต.ท่านจะเห็นว่ากกต.ก็ดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดเนี่ยทุกรายไปนะครับไม่มียกเว้นช่วงนี้ก็ในช่วงที่ จะต้องพูด ภาษาทั่วๆไปคือ180วันอันตรายนะครับช่วงนี้พรรคการเมืองก็ไม่สามารถที่จะ แจกสิ่งของหรือ ช่วยเหลือในเรื่องหนึ่งเรื่องใดนะครับแล้วก็ ให้พึงระมัดระวังให้ดีการที่จะให้ทรัพย์สินต่อจากนี้ไปนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำได้ทีนี้การที่จะไปเป็น กรรมการกฐินประธานกฐินที่มีการกำหนดไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะ ไปได้ตามเดิมนะครับแล้วพยายามหลีกเลี่ยงครับการไปงานศพงานกฐินนะครับการที่จะ ให้เงินช่วยเหลือนะครับตรงนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ ต้องพึงระมัดระวังเพราะว่ากกต.ก็จะดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดครับผู้ที่ฝ่าฝืนก็คือถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีการฝ่าฝืนนะครับอาจจะเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งครับ
ที่วัดห้วยกรดอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี พระภาวนา วิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดเกตมวดีศรีวราราม จังหวัดสมุทรสาครพร้อมด้วย อุบาสิกาสิรินทิพย์ อุบาสิกากมลทิพย์แซ่ลีได้เดินทางไปยังวัดทิพย์สวรรค์ บ้านห้วยกรดหมู่ที่ 12 ตำบลตะคร้ำเอนและวัดธรรมกายโดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 78 ปี หลวงพ่อธรรมชโย เพื่อเป็นประธานในพิธีทอดผ้ากฐินสามัคคีวัดห้วยกรด โดยมีพลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตร นายจินดาเจเถื่อน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลตะคร้ำเอน นางกันมณี บัวบาน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะคร้ำเอน และผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดผ้ากฐินสามัคคี โดยมีพระมหาธนทรัพย์ ธรรมทโร เจ้าคณะตำบลสำนักเคราะห์ เจ้าอาวาสวัดห้วยกรด นายพงษ์พนิษฐ์มหาไพศาลโภคิน ไวยาวัจกรวัดห้วยกรด ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสอบต.
และคณะกรรมการวัดให้การต้อนรับ และมีประชาชนที่ใจบุญพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านในตำบลตะคร้ำเอนและเขตอำเภอใกล้เคียงได้ไปร่วมจัดโรงทาน เพื่อแจกจ่ายเครื่องดื่มพร้อมอาหารคาวหวาน แจกจ่ายให้กับประชาชนผู้มาร่วมงานกฐินของทางวัดห้วยกรดในครั้งนี้เป็นจำนวนมากและทางพระภาวนาวิสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดเกตได้นำข้าวสารบรรจุถุงละ 5 กิโลกรัมจำนวน 2 ตันครึ่งมาแจกให้กับชาวบ้านในตำบลตะคร้ำเอนที่มาร่วมทอดกฐินในวันนี้และมอบทุนให้กับเด็กนักเรียนบ้านหนองตาคงอีก 10 ทุน กระทั่งได้จัดให้มีขบวนแห่ผ้าพระกฐินรอบอุโบสถของวัดห้วยกรดจำนวน 3 รอบเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาจากนั้นขบวนผ้าพระกฐินและบริวารกฐินได้ขึ้นยังศาลาการประเรียนวัดห้วยกรดพระภาวนาวิสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดเกตและอุบาสิกาสิรินทิพย์อุบาสิกากมลทิพย์แซ่ลีวัดทิพย์สวรรค์ตำบลตะคร้ำเอนและวัดธรรมกายพร้อมชาวบ้านได้ร่วมกันถวายผ้ากฐินและผ้าป่าสามัคคีให้แด่พระสงฆ์ของทางวัดห้วยกรดตำบลตะคร้ำเอนอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีสำหรับยอดกฐินในปีนี้มียอดทำบุญนับได้เป็นจำนวนเงิน 986,690 บาทอานิสงส์ของการทอดกฐินเป็นบุญใหญ่บุญน่าอัศจรรย์จะกระทำได้ปีละ1ครั้งหลังจากออกพรรษาแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงการทอดกฐินจะเริ่มตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12จึงถือว่ากฐินเป็นบุญเฉพาะกาลไม่เหมือนการทอดผ้าป่าการทอดกฐินจึงถือเป็นสังฆทานชนิดหนึ่งหลายคนยังไม่ทราบเรื่องอานิสงส์ของกฐินจะทำให้เป็นผู้มั่งมีทรัพย์สินมากและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีทำให้เป็นผู้มีจิตใจแจ่มใสบริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิเข้าถึงธรรมได้โดยง่ายได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตามตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังได้รูปงามผิวพรรณงามเป็นที่รักของบุคคลทั่วไปและมีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญเป็นที่เคารพนับถือของบุคคลทั่วไปบุญกฐินจึงเป็นบุญเฉพาะกาลใน1ปีทอดได้เพียงครั้งเดียวในแต่ละวัด
NT SME Pro Pack อินเทอร์เน็ตธุรกิจ SME เต็มสปีด ความเร็ว 1000/200 เพียงเดือนละ 599 บาท ฟรี เลือกได้ 1 บริการเสริม โทรฟรี 700 บาทต่อเดือน ซิมเน็ตท่อใช้เน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด พร้อมโทรฟรี พื้นที่เก็บข้อมูล 100 จิก คลิกเลย www.ntplc.co.th
แหวนโบราณสืบตำนาน
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034-512-144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
รักบ้านรักธานินปกป้องทานรัก
ริวใช้ NT Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก 600/600 490 บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง 30 เมษายน 2515 โทร 1888 NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
NT ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน digital payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน NT e-Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล NT สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
ฉลองเปิดร้านใหม่ บ้านทองคำเยาวราช ศูนย์รวมทองคำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี มีแบบลวดลายให้เลือกมากมาย ทั้งทองรูปพรรณและทองคำแท่ง น้ำหนักทองได้มาตรฐาน บ้านทองคำเยาวราช ยังรับซื้อทองเก่า และรับจำนำทองในราคาที่สูง อีกทั้งยังรับเลี่ยมกรอบพระรอรับได้เลย และรับงานสั่งทำทุกชนิด คิดจะซื้อทองครั้งใด นึกถึงบ้านทองคำเยาวราช คุณจะมีแต่ความพึงพอใจ ร้านตั้งอยู่ใจกลางเมือง ตลาดศูนย์การค้าผาสุกถนนตรงเข้าห้างกนกการ อย่าลืมซื้อทองครั้งใดต้องไปบ้านทองคำเยาวราช ใหญ่ที่สุดบริการดีที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี และทางร้านยังให้บริการออมทอง มีเงินน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของทองได้ แถมฟรีค่าแรงที่นี่ที่เดียว บ้านทองคำเยาวราชเท่านั้น เราให้คุณได้ทุกความต้องการ ทองคำดีมีคุณค่า บ้านทองคำเยาวราชใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี